คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ตั้งเป้าในปี 2564 นะครับจะเอาจริงกับการบุกรุกพื้นที่สาธารณะทั้งทางเท้าและทางน้ำทั่วทั้งจังหวัดหวังให้เป็นต้นแบบแห่งความเป็นเมืองมรดกโลกครับ ที่โรงแรมกรุงศรีริเวอร์นางศิริพร กฤชสินชัย ประธานโค้ช STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในการหารือการจัดโครงการ STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กิจกรรม A1 นะครับคือการสำรวจพื้นที่การประกอบกิจการที่ผิดกฎหมายการขัดกันแห่งผลประโยชน์และพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายการขัดกันแห่งผลประโยชน์พร้อมนำข้อมูลภาคสนามมาสู่ชมรมกำหนดแผนการดำเนินการและเตรียมนำข้อมูลวางแผนนำไปสู่เป้าหมายโดยในที่ประชุมนะครับได้ร่วมกันพิจารณาและอภิปรายในหลายประเด็นล้วนมีผลกระทบและมีความสุ่มเสี่ยงต่อการทุจริตนะครับโดยมีการนำเสนอผลงานของชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาการแก้ไขปัญหาการรุกล้ำทางเท้าถนนพระศรีสรรเพชรจนถึงแยกอู่ทองการร่วมกันวิเคราะห์พื้นที่การประกอบกิจการที่ผิดกฎหมายการขัดกันแห่งผลประโยชน์พบว่ามีหลายอำเภอนะครับแล้วก็หลายพื้นที่จำเป็นจะต้องลงไปป้องปรามให้เห็นเป็นรูปธรรมอย่างจริงจังซึ่งก็ประกอบด้วยการบุกรุกพื้นที่สาธารณะทางเท้าคือตั้งแต่ถนนอู่ทองเส้นวัดปราสาทสะพานมหาชัยการบุกรุกพื้นที่สาธารณะทางน้ำคือที่ตำบลพยอมยาวไปถึงตำบลลำไทรและติดตามเรื่องสิ่งปลูกสร้างอาคารทิ้งร้างหรือว่าอุทยานประวัติศาสตร์ที่ว่าการอำเภออุทัยหลังใหม่ซึ่งล้วนเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แต่ละหน่วยงานทั้งสิ้นครับ อย่างไรก็ตามนะครับในปี 2564 ทางปปช.ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโค้ชรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ รวมถึงกรรมการสมาชิกชมรมนะครับก็จะร่วมมือกันนะครับสานต่อและก็เอาจริงกับการบุกรุกพื้นที่สาธารณะในทุกด้านนะครับให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดทางนี้ก็เพื่อให้เป็นต้นแบบและทำให้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นเมืองมรดกโลกและเป็นเมืองหน้าบ้านที่น่ามองด้วยนะครับ